อืมมาอีกแล้วเพิงนี่ มาเข้าท่อข้างบ้านได้ปะนี่ ก่อนหน้านั้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นมีมาสำรวจอยู่ประมาณยี่สิบโตนี่ล่ะ มาสำรวจ มาสำรวจเขาใต้ก้นท่อ ท่อปลูกผัก บาดนี้เพิ่นละพาหมู่มาบักอย่างหลายเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่ง บ่ายสองสี่สิบนาที อืม ขาวหลีกเด้อขาว เพิงเข้าหัวเด้อ นะเพิงเพิงเพิง เอ้ย อันตรายสุดๆเลย แต่ว่าก็เคยมีอยู่อันเพิ่นมาเข้าท่ออัน ท่อปลูกผักของป้าแมวจั่งซี้ คนผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเดะล่ะ ถึงเวลาเพิ่นก็จักหายไปไสเอง โอ้มาเป็นฝูงบักใหญ่แป๊บหนึ่งก็เบิดละ ไอ้ขาวนี่ก็บ่ย้านเนาะขาวเนาะ ฝูงใหญ่ๆจะหมดแล้ว ป้าแมวก็ฟ้าวถ่ายบ่ได้อั่น เปิดแสง เปิดแสงจากกล้องจักหน่อย อุ้ย เป็นตาย้านเนาะ มันขยุ่มขยุ่มเลย น่ะ หมดแล้วเงียบเสียงล่ะ เป็นฝูงเลย ขาวนี่ก็อยู่ใกล้ๆก็บ่สน บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังเลย น่ะ ใช้เวลา ห้านาที ห้านาทีเขาหมดแล้วไปเร็วมาเร็ว เขาในท่ออย่างรวดเร็วเลย <laughs> โอ้ ว่ามันเสียงหยังวึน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 มา ฝูงผึ้ง <chuckles>